สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พลอยก็จะมานำเสนอนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมัน ผิวเป็นแผลเป็นสิวสิ่งอุดตันต่างๆสกปรกทำให้หน้านะคะ ดู ไม่อ่อนเยาว์เลยพลอยก็จะมาสครับหน้าให้ดูนะคะ M2 Oatmeal นะคะ Face and Body Scrub นะคะ เดี๋ยวพลอยจะไปล้างหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมาสครับให้ดูนะคะ ล้างหน้ามาแล้ว เรามาถึงจุดดีได้ยังไง ที่ไม่มีอะไรเหลือบนหน้าแล้วมาเริ่มสครับกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะคะ สครับไปในตัว ค่ะทั่วแล้วเดี๋ยวต่อไป รอนะคะ 2-3 นาที แล้วเดี๋ยวจะไปล้างออก โอเคค่ะ 3 นาทีละ ไปล้างหน้ากัน มาแล้ว ดูหน้าใบมันปะ เห็นผลครั้งแรกที่ใช้ดูหน้าดิ ดูสะอาดอะดูคือมลพิษที่เราสะสมมาในทั้งวันอะเว้ยทั้งอาทิตย์อะคือมันผ่อนคลายด้วยว่าผสมทั้งกาแฟแล้วก็ข้าวโอ๊ตไงแก ไม่เชื่อลองแล้วจะรู้จริงๆว่ามันแบบ มันดีอะดูดิ มันเกลี้ยงอะหน้ามันเรียบเหมือนเพราะว่าเราสครับไปหมดแล้วไง ต้องลอง <laughs> เจ๋งดีเจ๋งดีนะลืมนะคะ Mchue Face and Body Scrub นางอยากพอกด้วย